โดยระยะเวลาที่เราใช้สำรวจนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาจนถึง 27 ตุลา 2568 นะคะ โดยเราเริ่มจากห้อง 411 แล้วก็ข้ามมาที่ห้อง 203 204 ที่ชั้น 2 แล้วก็เรามาสำรวจอีกทีวันที่ 27 ตุลานะคะ โดยเริ่มจากชั้น 4 ห้อง 412 จนถึง 407 แล้วก็มาที่ชั้น 3 312 แล้วก็ 307 จนถึง 307 นะคะ โดยที่ก็มีไปสำรวจในห้องน้ำด้วย แล้วก็ ตรงบันได ทางลงนะคะ
ครับในบริเวณพื้นที่ที่เราเข้าไปตรวจสอบหรือสำรวจนะครับ คืออาคาร 7นะครับ อาคาร 7.2 คือฝั่ง โรงอาหารนะครับ ฝั่งอาคาร 7 โรงอาหารนะครับ โดยที่เราได้เข้าไป สำรวจนะครับ คือชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 4 และในปัญหาและอุปสรรคที่เราได้พบเจอนะครับ คือ ในส่วนของชั้นที่ 1 นะครับ จะเป็น ห้องพักครูนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เนื่องจากมีพวกข้อสอบ หรืออะไรต่างๆที่เราไม่สามารถ ทำให้ เราไม่สามารถเข้าไปสำรวจได้นะครับ และ ผลสำรวจต่อมานะครับ คือเราจะพบปัญหาคือว่าในห้องนั้นๆนะครับ จะมี จุดอับของสัญญาณนะครับ อยู่ในเกือบจะทุกห้องเลยครับ อาจจะมีตัวแปรบางอย่างนะครับ ที่ทำให้ เกิดจุดอับนั้นได้นะครับ หรืออาจจะมี noise นะครับ ที่มารบกวนสัญญาณในห้องนั้นนะครับ แล้วก็จะมีห้องบางห้องนะครับ ก็จะมีสัญญาณที่อ่อน ในหลายห้องนะครับ อย่างเช่น ห้อง 4 ห้อง 4 ห้อง 12 ครับ ชั้น 4 เราได้สัญญาณจากสัญญาณนะครับ คือ 67 ถึง 83 นะครับ ก็คือเป็นห้องที่สัญญาณอ่อนที่สุดแล้วครับในชั้น 4 ในส่วนของชั้น 3 นะครับ จะไม่ค่อยเกิดสัญญาณที่สวิงเท่าไหร่นะครับ และอาจจะเกิดจากแอปที่ใช้ในการสำรวจด้วยครับ เพราะบางทีบางจุดอย่างพวกเราเดินไปจุดหนึ่ง จากที่มันมีสัญญาณให้มา 67 สมมุติเราได้สัญญาณ 67 จากจุดเดิมนะครับ แล้วเดินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่แอปเกิดสัญญาณที่ว่าเกิดสัญญาณศูนย์ขึ้นนะครับ ทำให้อาจจะมีความผิดพลาดทางนี้ได้ครับ
ค่ะ ต่อมาจะเป็นผลการสำรวจนะคะ ในบริเวณชั้น 2 จะเป็นห้องใหญ่นะคะ เราได้ทำการสำรวจห้อง 203 แล้วก็ 204 นะคะ ห้อง 203 ผลสำรวจสัญญาณภายในห้องส่วนใหญ่จะสัญญาณที่อ่อนมาก และเจอเพียงพื้นที่เดียวที่มีสัญญาณที่ดี สัญญาณจะอยู่ที่ประมาณ 44 ถึง 87 ค่ะ ต่อมาจะเป็นห้อง 204 นะคะ จะเป็นห้องใหญ่กว่าห้อง 203 ห้อง 204 จะแบ่งเป็นซ้ายและขวานะคะ ดังรูป ผลการสำรวจภายในห้องนะคะ ส่วนใหญ่จะเจอสัญญาณที่อ่อนมาก จะเกิดปัญหาสัญญาณดี และอ่อนปะปนกันไป สัญญาณจะอยู่ที่ประมาณ 52 ถึง 74 ค่ะ ต่อมาจะเป็นบริเวณชั้น 3 นะคะ ทำการสำรวจห้อง 307 ถึงห้อง 312 นะคะ ห้อง 307 ผลสำรวจสัญญาณภายในห้องค่อนข้างดี แค่อ่อนในบางจุดค่ะ สัญญาณจะอยู่ที่ 61 ถึง 73 ในส่วนของห้อง 308 ผลสำรวจสัญญาณภายในห้องค่อนข้างดี สัญญาณจะอยู่ที่ 59 ถึง 61 ค่ะ แล้วก็ห้อง 309 ผลสำรวจสัญญาณภายในห้องนะคะ โอเคเลย สัญญาณจะอยู่ที่ประมาณ 63 ค่ะ ในส่วนของห้อง 310 นะคะ ผลสำรวจสัญญาณภายในห้องสัญญาณอ่อน Signal จะอยู่ที่ 66 ถึง 74 ค่ะ ห้อง 311 นะคะ ผลสำรวจสัญญาณภายในห้องดี Signal จะอยู่ที่ 56 ถึง 57 ค่ะ แล้วก็ห้อง 312 นะคะ ผลสำรวจสัญญาณภายในห้องค่อนข้างอ่อน Signal จะอยู่ที่ 61 ถึง 70 ค่ะ ต่อมาบริเวณชั้น 4 นะคะ ทำการสำรวจห้อง 407 ถึง 412 ค่ะ ห้อง 407 นะคะ ผลสำรวจสัญญาณภายในห้องค่อนข้างแย่ Signal จะอยู่ที่ 71 ถึง 79 ค่ะ แล้วก็ห้อง 408 ผลสำรวจภายในห้องค่อนข้างแย่ Signal จะอยู่ที่ 62 ถึง 72 ค่ะ แล้วก็ห้อง 409 ผลสำรวจสัญญาณภายในห้องโอเค และอ่อนในบางจุด Signal จะอยู่ที่ 54 ถึง 65 แล้วก็ห้อง 410 นะคะ ผลสำรวจสัญญาณภายในห้องดี และสัญญาณอ่อนในบางจุด Signal จะอยู่ที่ 55 ถึง 67 ค่ะ แล้วก็ห้อง 411 นะคะ ผลสำรวจสัญญาณในห้องดี Signal จะอยู่ที่ 57 ถึง 61 ค่ะ และห้องสุดท้ายจะเป็นห้อง 412 นะคะ ผลการสำรวจสัญญาณภายในห้องค่อนข้างอ่อน Signal จะอยู่ที่ 67 ถึง 83 ค่ะ
โดยข้อเสนอแนะนะคะ ให้มีการกระจายสัญญาณให้ครอบคลุมพอกับ user ตรวจสอบแหล่งรบกวนสัญญาณในบางจุดที่เกิดจุดอับสัญญาณในชั้น 2 อยากให้ตรวจสอบเพราะว่ามีจุดอับแล้วก็สัญญาณที่อ่อน ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้อง 2004 ที่มีสัญญาณไม่ค่อยเสถียร เพราะว่าบริเวณจุดชั้น 2 หน้าห้อง มีเราเตอร์จำนวน 3 เครื่อง ถ้าเทียบกับชั้นอื่นที่มีจำนวนเยอะกว่า โดยเราเปรียบเทียบจากชั้น 3 แล้วก็ 4 นะคะ เพราะว่าเราเตอร์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่าที่ชั้น 2 มากถึง 8 เครื่อง แล้วก็สัญญาณการกระจายสัญญาณ มีมากกว่า ซึ่งถ้าดูจาก แผนผังภาพที่แนบไว้ หน้า 9 นะคะ และหน้า 10 จะไม่ค่อยมีจุดอับเท่ากับชั้น 2
ต่อมาจะเป็นรูปภาพที่ได้จากโปรแกรมสำรวจ Wi-Fi ของ แต่ละห้องแต่ละชั้นนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ตามภาพ จะเป็นแผนผัง สัญญาณของแต่ละจุดในห้องนะคะ ทั้งชั้น 2 ชั้น 3 แล้วก็ชั้น 4 นะคะ